สวัสดีค่ะน้องห่วงใยกำลังจะไปไหนเหรอคะ
สวัสดีครับพี่อสมน้องยุวอสม ผมกำลังจะไปช้อปปิ้งนะครับ
แต่เอ ทางกระทรวงสาธารณสุขมีประกาศให้ถอดหน้ากากอนามัยได้แล้วนี่คะทำไมน้องห่วงใยถึงยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่อีกล่ะคะ
ต้องใส่สิครับ เพราะยังมีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ แต่เราจะใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอยู่ ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขมีอะไรบ้างเหรอคะ
ถอดหน้ากากเมื่อ ขณะอยู่คนเดียว ออกกำลังกาย กินอาหาร ดื่มน้ำ อยู่บริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวก อยู่นอกอาคารที่โล่งแจ้ง อยู่ในอาคารเว้นระยะห่างได้ ใครควรใส่หน้ากากตลอดเวลา กลุ่ม หกศูนย์แปด ได้แก่ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หญิงตั้งครรภ์ ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบตามเกณฑ์ ผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เมื่อจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น ผู้ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการ หรือใกล้ชิดกับบุคคลอื่น
อุ๊ย แบบนี้พี่กับน้องยุวอสม ในฐานะที่เป็นอสมและยุวอสม จะต้องรีบไปแนะนำให้สมาชิกและบุคคลใกล้ตัว รวมถึงคนในชุมชน ทราบถึงวิธีการใส่แมสและถอดแมสให้ปลอดภัยแล้วนะคะ พี่ไปก่อนนะคะน้องห่วงใย บ๊ายบาย
น้องห่วงใยขอฝากพี่ๆอสมและน้องยุวอสมทั่วประเทศ แนะนำวิธีการถอดแมสอย่างปลอดภัย ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คนใกล้ตัว และคนในชุมชนของทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ด้วยความห่วงใยจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข